สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล นะครับ วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็จะนำเหรียญที่ ติดอันดับ ยอดคนดู จำนวนมาก นะครับ ตั้งแต่ลำดับที่ 3 ถึงลำดับที่ 1 นะครับ ครับก็จะเริ่มจากลำดับที่ 3 นะครับ ก็เป็นเหรียญชนิด 10 บาท ปีพ.ศ. 2533 มียอดคนดู จำนวน 3,200 คน นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญมนุษย์ทำขึ้น นะครับ มนุษย์ทำขึ้น เป็นอย่างไรนะครับ ก็ไปติดตาม นะครับด้านหลัง นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2537 นะครับที่ ตัดหางเลข 7 ออก นะครับก็เป็นปีพ.ศ. 2533 ทางช่องสมาคมนำมาทำคลิปให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับก็มี ยอดคนดู จำนวน 3,200 คน นะครับก็ติดลำดับที่ 3 จากการติดตาม การดู นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ที่ ให้การสนับสนุน นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคมชาแนล มาตลอดนะครับ ก็มาลำดับที่ 2 นะครับก็เป็นเหรียญชนิด 1 บาท ของรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่ นะครับปีพ.ศ. 2555 นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ พระเศียรเอียง นะครับพระเศียรเอียงเลยขวางขึ้นเลยขวางไปแล้ว นะครับพระเศียรเอียงยังไงนะครับก็ไปดูด้านหลัง นะครับ เหรียญนี้นะครับ ด้านหน้า พระบรมรูปตรงขึ้น นะครับด้านหลัง นะครับก็ ตรงขึ้นนะครับ แต่ว่า มัน เลยเป็นเลยตรง นะครับ ก็มีการขึ้นเหมือนกันอย่างนี้นะครับ มีพระเศียรตรงแล้วก็มี รูปวัด เอียงขึ้นนะครับอย่างนี้ ก็อยู่ในเกณฑ์ของการ อยู่ในเกณฑ์ของเหรียญพระเศียรตรง นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2555 นะครับก็มีความนิยมนะครับท่าน คนดูก็ให้ความสนใจติดตาม เป็นจำนวน 6,400 คน นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตาม ผู้รับชม นะครับ ผู้ที่ให้ความสนใจและให้กำลังใจของช่องสมาคมชาแนล นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นลำดับที่1จากคนดู นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ5 บาท ของรัชกาลที่9พระเศียรเล็ก เป็นเหรียญแปลก ปีพ.ศ. 2543 อยู่ในลำดับที่1ของคนดู นะครับ เหรียญนี้ก็จะแปลกนะครับ แบบว่า รอบขอบ ปั๊มไม่ติด นะครับจะมองเห็นตัวหนังสือแบบลางๆนะครับด้านหลังก็เหมือนกัน นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกัน ปีพ.ศ. 2543 ด้านขอบเหรียญปกติของปี 43 ก็จะเป็น ขอบสีแดง และขอบสีทองแดง นะครับขอบสีทองแดงแต่เหรียญนี้ ขอบสีเงิน นะครับเหรียญนี้ขอบสีเงิน อยู่ในลำดับที่1ของการ ดู นะครับ จำนวนคนดูก็ 10,300 คน นะครับ ครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะได้ข้อมูล จากทางช่องสมาคมชาแนล เกี่ยวกับเหรียญแปลก วันนี้ก็ทางช่องสมาคมชาแนลก็ได้นำเหรียญ นะครับที่ติดลำดับการดู จำนวน หลักพันขึ้นนะครับ ทั้งหมด นะครับ3ลำดับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ